เกาะสีชัง 2 วัน 1 คืน Let's go นะคะเรากำลังจะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเป็นว้าย 7 คน แล้วก็กลับ7 คนเท่านั้นอยู่ที่เขาช่องขาด ใครนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยมากเฮ้ยผู้ชายแว้นค่ะ
น่ากลัวมากครับ
ตะแดนเราถึงอยู่ที่เกาะลอยแล้วนะคะซื้อตั๋วแล้ว
เราจะข้ามไปเกาะสีชังกัน
แต่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่เราจะไปข้ามไปเกาะกัน
ร้อนมาก
เริ่มทิพย์ เบียร์เบียร์ เย้ถึงเกาะสีชังแล้ว
ใช้เวลากี่นาที
เหมือนจะเป็นชั่วโมงไหม
45 นาที
ช่วงระหว่างนี้เรากำลัง
รอโรงแรมละ
A few moments later.
นี่ขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้น
โอเคหันหลัง
นี่ถึงศรีพิษณุแล้วนะคะ บังกะโลเกาะสีชัง ที่พักของเราก็จะอยู่แยกกับเพื่อนคนละห้อง เปิดมาโอ้ ดูวิวดิ วิวหน้าห้องเราดีมาก น้ำใสมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ น้ำใสมากเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเป็นว้าย ว้าย ชนเขาอุ้ยไม่เห็นจริง นี่นะคะ นี่ค่ะไปเร็ว บ๊ายบายเรากำลังเบิ้ลมอเตอร์ไซค์อยู่หรือว่าอะไรไหมคะ เซเว่นต่อจ้า
A few inches later.
เรามากินต่อที่ระเบียงทะเลสีชัง ชึงจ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 ึงตะเดนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านระเบียงวิวเกาะสีชังนะคะ
ใช่เหรอมันชื่ออะไร
อะไรนะ ใช่ระเบียงวิวมั่ว
ระเบียงทะเล
ระเบียงวิว
เต้นโชว์ step หนึ่งสิ หมึกน้ำดำดูแซ่บดูสวงมาก
มันไปกินที่ไหนมา
นี่ต้มยำน้ำข้นกุ้งตัวเบิ่มเลยน่ากินสุดๆเลยค่ะปลากระพงทอดน้ำปลามาแล้วจ้าตัวเริ่มเลย
ไม่ล้มใช่ไหม
นี่ค่ะหมึกดำกินครั้งแรกนะเพื่อน
กันสิ
นี่ อร่อยมาก มือมันแบบ Let's go นี่มาวัดกันต่อจ้า ไปเลย สวัสดีค่ะ เมื่อเรามาถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะคะ จุดแรกที่เราควรไหว้ก่อนก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะ มีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนเคยมีเรือรอดจากพายุเพราะพ่อแม่กวนอิมคุ้มครอง ผู้คนจึงสร้างศาลนี้ขึ้นมาเพื่อสักการะพอเราไปถึงก็จุดธูปขอพรด้วยความสงบใจ และเป็นอีกหนึ่งมุมที่รู้สึกอิ่มเอมใจมากจริงๆค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ มีถวายสร้อยมุกแก่เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ แต่ระหว่างที่เรากำลังไหว้นั้นก็มีพายุฝนมานะคะ เราเลยไม่ได้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ต่อนะคะ ซึ่งเราจะมากันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้ก็กลับที่พักกันจ้า เป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่โดนฝน
วันเรื่องเลย โอ้อดกันการนะพี่
อดได้ยินเลย
เอาหนูก่อนไหม
นี่นะคะเราต้องรีบกลับมาก่อนเพราะว่าฝน
นั่งเหมือน
หนักมากเลย แล้วดูพวกเราสภาพ ดูเธอสภาพ
Let's go!
อยากไปเที่ยวโว้ย อยากไปเที่ยวจัง อยากหยุดยาวๆไปเที่ยวสบายใจ อยากไปเที่ยวโว้ย อยากไปเที่ยวจัง อยากหยุด
อันนี้มา
คือแบบพาราโนล่าสุดๆอะสวยสุด
ปั่นผ่านตรงนี้ก่อนไหน
ๆ ไม่นี่กูถ่ายวีโออยู่ ไหน เออ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ เรามากัน7คน แล้วก็กลับ7คนเท่านั้น อยู่ที่เขาช่องขาด เย้ ไปเลย
อยากไปเที่ยวจัง
สวัสดีค่ะ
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 ไปเที่ยวสบาย
ไหนดูวิวสิสวยไหม
สวยค่ะ
เราดูรูปได้เลย
จ้า ไม่รู้จะพูดอะไรรีวิว ไปเลย เฮ้ยคือบ้า
สวยมาก เฮ้ยสวยจริง
จริง เฮ้ย ฉันพอจะไปเฮ้ยรู้แล้ว ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน ตึงตึงตึง
เออ
ตึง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  ตึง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  ตึง
Wow!
The sun is shining bright.
ใช่ คือสวยมาก
The air.
หล่อจังเลยอ่ะ
ก่อนจะถ่ายผัวมึงอ่ะเอากระเป๋าออกจากเขาก่อน
อะหยัง
เอากระเป๋าออกจากเขาก่อนก่อนจะถ่ายผัวตัวเอง
อีหยัง กูถ่ายคลิปอยู่นะ หลังจากที่เราถ่ายรูปมันเสร็จเราก็จะมาเดินต่อคือที่นี่มันสวยมากสวยไหมเพื่อน
ใช่สวยมาก
มากมากนี่เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะจ๊ะ
โอ้กี่ชุดแล้ววันนี้3
วันนี้กี่ชุดแล้ว
Oh my god.
สวยไหม
สวยจริง
ไม่ถึงกูอะ
สวย อยากใคร
กูอยากคลายอิงมากเลยมึง
มึงก็ลองสิ
ให้สามคำกับที่นี่ว่าอะไรอ่ะ
ฮะเกาะสีชัง
ไม่ใช่โอ้โห ถ้าสามคำให้กับที่นี่
สวยสุดคือกู
เหมือนหลายคำ
ทะเลสวย
อ่ะเบียร์
ทะเลสวยเป็นคนสวย
เบื่อ แต่กูน่ารักที่สุด
มึงต้องผอม
อุ้ยคือสวยมากเลยอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอ่ะ
มันต้องถ่ายให้เห็นน้ำนิดนึงอ่ะ ป้าป่าเร็ว
คือมันสวยมากเลยอ่ะที่รักใช่ไหมคะ สวยไหมคะ สะดุด นู่นถ้าใครแบบไม่กลัวเสียวอ่ะ ตรงมุมนั้นนะคือสวยเลยแต่ค่อยๆนะใช่มุมนี้ปะวะที่กูเห็นเขารีวิวแบบนั่งตรงโขดหิน น่ะโขดหินนั้นน่ะ
ฉันเห็นตรงนู้นที่เขารีวิวอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงนั่งโขดหินแล้วก็ถ่ายมุมอย่างเงี้ย
มุมนู้นค่ะกูเคยถ่าย ไม่มันจะมีอีกมุมนึงที่นั่งแล้วก็อย่าง
อ่ะไปไปไป นี่นะคะเรากำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย มาถ่ายรูปจ้า สงสารจังเลย
ก็เรามาตั้งไกลอะเนาะก็ต้อง
สงสารจังเลย ก็คือสวยตึ้งแต่ละตึ้งแต่ละตึ้งอ่ะ อุ้ยแต่มุมพี่คนนั้นคือสวยเหมือนกันนะ นี่ เดินถ่ายรูปนะคะตามตั้งแต่จุดที่เรามาตรงนู้น บิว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 
ไหน
ได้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 ดู
1 hour later.
นี่ยามเย็นที่รีสอร์ทนะคะ เราก็มาสั่งหมูกระทะกิน เราหมูกระทะมาส่งชุดละ499นะคะ นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพิ่งหัวร้อนค่ะ
Calm down
<laughs> เพิ่งหัวร้อน
Calm down
มาสูดอากาศก่อนนะเพื่อน นี่นั่งชิงช้าค่ะ นั่งชิงช้าไปเลยค่ะ ใจเย็น ปล่อยใจไปกับสายลม ว้าว ดูมึงดูน้ำที่สาดสิ สวยไหมมึงว่าถ้ากูนั่งกับมึงอ่ะ มึงว่าจะมีสิทธิ์หล่นไหม
ไม่รู้หรอก
มึงดูสวยมากเลยนี่คำดาวมึงดูกับยิวไม่เอาเดี๋ยวกูไม่กล้าเสี่ยงเดี๋ยวมึงหล่น
ไม่โหลดหลอกมาเลยมันนั่งได้
เฮ้ยแต่กูชอบมาก
มันทำไว้รับน้ำหนักของผู้
มันเหมือนแบบ มันดีอ่ะ ดูน้ำที่สาดตรงนั้นเนี่ยยังสวยเลยอะ วันนี้อะไรก็มองสวยไปหมดอ่ะ นี่ยามค่ำคืนของพวกเรา ขนมนมเนย
แต่ว่าไปอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ ฉันเห็นใน TikTok ใช่ปะเวลาอยู่ไอเนี้ยคือแบบว่า กูไม่รู้จะกดไลค์หรือกดอะไร
ฮะอะไรนะ
กดรำคาญ
เห็นใน TikTok แกอะ
ทำไมอ่ะ
เห็นที่แบบอะไรนะกินอะไรสักอย่างอะ
ลงกับแฟน
แล้วตด
เฮีย
แล้วตด ทุเรศมากทีแรกกูว่าจะเมนทุเรศมาก ก็เลยแบบไม่เมนดีกว่า
มันเป็นธรรมชาติ
หรอ
เออมัน
ใช่
แล้วคือไม่มีทางได้ยินเสียง
อย่างนี้แหละธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ความหมายคือไม่มีทางได้ยินเสียงตดใช่ไหมแต่นางคือเขียนว่าตด
เฮ้ยแต่สวยว่ะมุมนี้สวยทุกคนเลย ชอบอะชอบมากเลยอะวันนี้มันคือมันดีทุกอย่างเลยอะจริงๆนี่คนย่างหมูกระทุ
กูคามดาวตั้งนาน
เฮ้ยมึงใส่ชุดนี้มึงก็สวย
ก็เป็นคนสวยแต่ก็สวย
แต่เสียใจด้วยกูสวยกว่า คือกูชอบ feel นี้มากเลยจริงๆ
เนาะ
เนาะ happy อะ
นานๆจะ นานๆจะแบบนี้ทีนะเว้ย
แล้วเป็นไงคุณชายได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆของแฟนดีไหม
มีรั่วอยู่คนเดียวคือแฟนเธอ
ใครรั่วสุดอันดับหนึ่ง
ไอ้รั่วสุดแล้วหนึ่ง
อันดับสอง นี่ ไม่ตอนเช้าเว้ย
กูไม่ยอมรับ
ตอนเช้าแฟนกูบอกเลยว่าเพื่อนเธอแลตื่นเต้นเนาะมาถึงเบียร์
นะ
ตอนนี้ใครตื่นเต้น
ใครรั่วกว่ามาวิน ไม่มาวินเกดกับเบียร์ใครรั่วกว่า
ใครนะ
พี่เบียร์
แล้วใครสวยสุดใครสวยสุด นั่งแบบ อีหยังวะ
พี่ฟิล์มวันนี้จะหิ้วหนูกลับอีกใช่ป่ะ
หิวปีกพี่ฟิล์มหิวปีก
พี่ฟิล์มเบื่อพวกหนูไหมเบื่อหนูไหมเบื่อหนูไหมพูดมากไหม
ไม่เงียบดิ มือ เรามีเวลาจำกัดปะ
ยังไงอะ
ไม่มี
แล้วนี่
4 ทุ่มมั้ง
ยันว่างแม่งเลย
4 ทุ่มก็คือไม่เสียงดังก็อยู่ได้
เกดจำวันนั้นได้ปะที่ไปร้านปิงอ่ะกูยังไม่รู้เลยกูว่าตอนไหน
โอ้
พนันกันไหมว่าวันนี้ใครจะเมาเกาะกว่า
คือแบบกูไม่รู้ว่ากูว่าตอนไหนกินตั้งตี 4อ่ะ
นี่ไง
กินตี
เฮ้ยเล่าบวยมึงอ่ะ
เออเราบวยบีเราบวยบีเราบวย
ฉันว่าต้องมอมเหล้ามันถึงจะสนุก เหล้าน้ำ
เราเป๊ปซี่เรา
เหล้าน้ำโซดาปั่น
โอ้โหแผนกเครื่องดื่ม คือวิวแม่งโคตรดีอ่ะ สวัสดีค่ะวันที่2ของเราที่เกาะสีชัง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะที่เมื่อวานเราจะไปแต่ว่าออกมาก่อนเพราะฝนตก ตื่นเช้ามานี่ก็งงเงียอยู่ค่ะเพราะเมื่อคืนก็จัดเต็มจัดหนัก แล้วก็จะเดินทางไปกันเลยบ๊ายบาย เมื่อวานหนูไหว้ไปแล้ว
องค์พระแม่กวนอิมครับ ไหว้เจ้าแม่ก่อนครับ
นี่เรานั่งรถรางนะคะ ดูตอนนี้ เรา
งงปกติมันขึ้นยังไง
นี่เราขึ้นแล้วรถราง ไป
บรรยากาศ อากาศหนาวมาก
มาเป็นก็นั่ง อ๋อดูเห็นวิวนะคะ เช้าของวันที่2นะคะพวกเราก็มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะสีชังนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะซึ่งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเกาะสีชังและผู้คนสารทิศเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพผู้คุ้มครองดูแลเกาะและท้องทะเลมักประทานพรให้แก่ผู้ที่มากราบไหว้ประสบความสำเร็จเดินทางปลอดภัยและปกปักรักษาจากภัยอันตรายทั้งหลาย นี่ลงแล้ววิเหมือนจะไหล
แกฝั่งนี้ได้เลยอ่ะ
นี่ ขึ้นเขาแล้วจ้า เราจะไปแหลมถ้ำพังนะคะที่เขาทะลุ เฮ้ยเธอเสียว
กูไม่ไอบิดไม่ค่อยขึ้น
บิดขึ้นไหม รถบิดขึ้นมา โอ้ดูทาง <laughs> บิดขึ้นไหมเธออะ
ลงก่อน
เกี้เราเกือบหงายหลังดูทางโห เธอไม่เห็นเหรอเขาเกือบหงายหลังอ่ะ
โอ้เขาก็ไม่ก็ข้างหน้าเบรกเราก็ต้องเป็นชีวิต
เฮ้ย สวยมาก
風が
โอ้ยมิวคือสวยมาก
頬を撫でる。君と自転車
มาก
走る坂道、
วิวโคตรสวยเลย
揺れる髪揺れるハート
สวยมากเฮ้ย
走る手のぬくもり。もっと早く君の声にペダルをこぐ力が湧く。景色流れて笑い声が風に乗って。
นี่เรามาถึงที่
เดี๋ยวเพื่อนไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเรา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
นานๆมาทีมึงนึกภาพออกปะ
ว่าไงยังไง
เรามาถึงที่ไหนแล้วคะ
ทำทะลุทำทะลุ
เย่เย่
มึงเข้ารถต่อปะ
เมื่อคืนใครเมาบ้าง
เมื่อคือใครมา
เอ็นเข้ารถต่อ
ต่อ
เพราะว่ากว่าจะรวมตัวกันได้อ่ะกูก็ไม่ได้มา
ก็ขี่คนละคันไป
อุ้ยมึงเอาจริงว่ากูไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เกาะสีชังอ่ะเอาจริง
เอาจริงเหรอกูว่าประทับใจกว่าเกาะล้านเยอะกูบอกเลย
เออ เกาะล้านก็ยังไม่เคยไป
แต่ก่อนลาไม่เคยไป
กู happy มากกับเกาะสีชัง
แต่เกาะเสม็ดก็สวย
เนาะ happy มากมากับเพื่อนมากับเพื่อนทุกคน
คิดถึ
มาถึงเบียร์
งคิดถึงคิดถึงเพื่อน
ครั้งแรกเลยนะ
มึงแล้วมันถ่ายตรงไหน โอ้ดู
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ้ยกูอยากเห็นเบียร์ใส่บิกินี่
อีเบียสบิกินี่
ไม่เอาบิกินี่เอาปะ
กูเอามาสองตัวใส่เพื่อนกู
เอามาส่งเธอ
A few moments later.
ฮะ
มุมนี้สวย
จริงเปล่า โอ้ดูท่ามึง เฮ้ยมันก็สวยนะต่างคนต่างอวยตัวเอง แล้วให้กูลงไปสำรวจทำบ้าเลยเนี่ย นี่จะสำรวจเปล่า
เฮีย
นี่คือคนที่แม่งอยากถ่ายรูป
ไอคนไม่ได้
สาวสาว
มีแต่สองสามสอง
สาวสาว
มึงถ่ายบรรยากาศกันรอบๆหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
แล้วถ่ายวิดีโอรอบๆหน่อย
ไหนกูถ่ายอยู่
เหรอ
ใช่วันนี้ชุดคอนเซปต์อะไรคะ
คอนเซปต์กระโปรงขาว ดูแต่ละคน
กระโปรงขาวทั้งเซตเลยอะเหมือนมาด้วยกันอะ ถ่ายแต่กระโปรงเขาพอไปถ่ายติดหน้าเขา
เดี๋ยวพอกูถ่ายตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยชุดนี้สวยชอบชุดนี้
เพื่อนมาซื้อเสื้อค่ะ แล้วกำลังจะขับรถ
ได้ อืม
ผู้ชายแว้นค่ะ
น่ากลัวมากครับ เฮ้ย เอาละครับตอนนี้เรากำลังไปกับความเสี่ยงของสายป่าน
แขนเขามองไม่เห็นค่ะ
เนี่ยมันจะช้าเลยตอนนี้
คือตอนนี้อยากมาสะพานนี้นะคะ แต่เพื่อนไม่อยากมา
ไอเบียร์ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เดินได้เดี๋ยวรอ
แล้วกูไปเดินถ่ายรูปก่อนไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวีโอเฉยๆจะให้มันมีคลิปหน่อย ไปละ นี่นะคะ
เบียร์ถ่ายมา
ไม่ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันไงไหนๆก็มาแล้ว เป็นที่เดินเอาเกตมาด้วยเนี่ยเพื่อนรัก อ๋อ
อะไรนะ
มันเป็นเขตพระราชวังเก่า
เขต
ได้แต่ห้ามโชว์ห้ามอะไร
อ๋อหนูแค่ถ่ายไม่โชว์ค่ะ
หนูจะไปถ่ายสะพาน
หนูแค่ถ่ายสะพาน อ๋อ
ห้ามอะไรนะ
ห้ามโป๊ที่นี่มาได้นะคะแต่ห้ามถ่าย
ห้ามโป๊
โป๊ เพราะว่ามันเป็นเขต
ไม่เห็นจะโป๊เลย
เนี่ยเกต มึงนี่ปากแซ่บทุกที่เลย มึงนี่นะ อย่าให้เกตเมานะ
กูมี energy อยู่
หรอ
กูธรรมดา
ไม่กูแค่อยากมีคลิปกูก็เลยถ่าย
กูธรรมดานะคะ จุ๊บว่ากูเดินบ่อยอยู่แล้วก็เลยไม่ซีเรียส
กูว่าคุณน่าจะกลับไปตัดคลิปนี้ก่อนคลิป ตัวจริงขี้เกียจตัดละมันนานเกิน
ทำไมเราสวยจังเลยอะเพื่อน
นะ สวย เฮ้ยเราไม่มีรูปคู่เลยถ่ายรูปคู่ดีกว่า ไปแล้ว ฮะ
ว่าช่องนี้ได้
อืม
ว้าว
วันนี้เรา นี่เรามาถึงที่หาดถ้ำพังนะคะเราก็มากินกะเพรา นี่ เพื่อนๆกำลัง ช่วงระหว่างพักผ่อน บ๊ายบาย
And now I'm standing here hoping it gets to you. 'Cause you could be the one that I love. I could be the one that you dream of. A message in a bottle is all I can do.
When the days are golden, the gods all fold, and the saints we see are made of gold.
When your dreams are veiled and the ones we hate are the worst of all, and the blood runs thick.
สวยมาก อ้าวมือมันเป็นวิดีโอ สวยมาก นี่เรามา ถ่ายคลิป ที่เครื่องหลงพวกเรามา สวัสดีค่ะตอน สวัสดีค่ะ เย้จบทริปแล้ว บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะ พี่ได้พี่จีบ๊ายบายจบทริปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ได้ลง
ไว้มาแล้วก็ชุบ